บ้านคือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนที่เรารัก คือสถานที่ที่เราสร้างความสุข และเป็นพื้นที่เก็บความทรงจำที่ดีที่สุด SuperShield Duraclean A+ คือคำตอบที่ใช่สำหรับทุกบ้าน เนื้อสีเรียบเนียนสวยทำให้ภายในบ้านดูสวยงามมากยิ่งขึ้น มาพร้อมเทคโนโลยีฟิล์มสีที่ทนต่อการเช็ดล้างถึง 450,000 รอบ ปลอดภัยสูงสุดจากสารระเหยเป็นพิษ VOC เป็นมิตรต่อสุขภาพ และไม่มีส่วนผสมของสารอันตรายใดๆ ดูราคลีน A+ ผ่านการรับรองมาตรฐานสากล Sensitive Choice ไม่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ โรคทางเดินหายใจ จึงมั่นใจได้ว่าทุกคนในบ้านจะปลอดภัย ให้บ้านของคุณไม่ใช่แค่สวย แต่ยังสะอาด ปลอดภัย และยังเป็นพื้นที่แห่งความสุขที่แท้จริง SuperShield Duraclean A+ สีทาภายในที่คิดมาเพื่อชีวิตที่ดีกว่า